สวัสดีคุณผู้ชมครับ พบกับไม้นะครับ และตอนนี้ผมอยู่บน เอส ยู วี ที่ขายดีที่สุดในช่วงปลายปีนะครับ นั่นคือ Honda CRV นะครับ ก็คันนี้พี่กิ้งขออนุญาตนะครับ คันนี้พี่กิ้งนำเข้ามา CRV เนี่ยเข้ามาติดเป็น วี เค สามสิบ รอบคัน เนาะสายกิ้งเลย สมชื่อพี่กิ้งเลยสายกิ้งเลยนะครับ มองจากข้างในเนาะแล้วก็หลังคาเนี่ยครับก็จะเป็นตัว เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า นะครับ มีคราบน้ำนิดหน่อย ก็จะบอกว่าผมติด CRV มาหลายคันละ แต่ว่าก็ยังไม่เคยมาแนะนำอย่างเป็นเรื่องเป็นราว วันนี้ก็ขออนุญาตเป็นการไม่เชิงเป็นการส่งงาน แต่เป็นการแนะนำและกันสำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่กำลังใช้รถยนต์ CRV แล้วก็อยากติดฟิล์มกรองแสง เพื่อการขับขี่ได้อย่างนอกจากเย็นแล้วเนี่ยต้องปลอดภัยด้วยนะครับ ก็จะบอกว่า CRV เนี่ยเท่าที่ผมทราบ feedback จากพี่ๆสมาชิกที่ใช้หลายท่านแล้วนะครับ พูดตรงกันเลยว่าไฟหน้าเนี่ยค่อนข้างไม่ค่อยสว่าง เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาติดฟิล์มบานหน้านะครับไม่อยากจะแนะนำว่าถ้าเป็นฟิล์ม V-Kool เนี่ยก็อยากจะติดเป็นสัก วี เค สามศูนย์สี่ศูนย์ ขึ้นไปนะครับ ถ้าเป็น X Series อาจจะเป็น เอ็กซ์ ยี่สิบห้า ขึ้นไป หรือถ้าเป็นตัว Black เอ็กซ์ อี วี เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก วี สิบห้า ขึ้นไป คือผมจะบอกว่าติดให้ค่อนข้างค่อนข้างใสกลางๆ อย่าเข้มมาก ท่านใดเคยใช้ วี เค สิบ ก็ต้องบอกว่าอาจจะพิจารณาเลือกเป็น สามสิบ แทน เพราะว่าถ้าเกิดท่านออกต่างจังหวัด แล้วกลางคืนเนี่ยอาจจะขับขี่ได้ไม่สะดวกเหมือนที่เคย เพราะว่าถ้าเกิดท่านคุ้นเคยกับ วี เค สิบ นะครับ กับรถคันอื่น ต้องบอกว่าคันนี้อาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมก็ฝากไว้ให้พิจารณารวมถึงถ้าเกิดติดฟิล์มเป็นฟิล์มทั่วๆไปนะครับ ฟิล์มเกรดกลางทั่วๆไปเนี่ยก็อยากจะให้ติดค่อนข้างใสเลยแหละ ไม่เช่นนั้นเนี่ยกลางคืนขับลำบากแน่นอนนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือหลังคานะครับ หลังคาก็มีคนถามมาโอ้โหแพนกล้องไปซะนู่น หลังคานะครับ ติดฟิล์มกรองแสงดีไหมแล้วติดเท่าไหร่ดี ติดข้างนอกข้างในดี ผมก็จะบอกว่าฟิล์มกรองแสงหลังคานะครับ ติดได้อยากให้ติดนะครับ ม่านอาจจะช่วยกันร้อนได้ แต่ว่าก็มีฟิล์มเนี่ยช่วยในการป้องกันม่านอีกชั้นหนึ่งเพราะว่าความร้อนให้เข้ามาตรงๆนะครับ ผมว่าอายุการใช้งานของม่านเนี่ยก็จะลดลงไปเยอะพอสมควรเลย รวมถึง นะครับก็สามารถเลือกฟิล์มที่มีเฉดที่เข้มที่สุดได้กรณีถ้าเกิดท่านใช้ม่านเนาะก็ช่วยการกันร้อนได้ดีที่สุดอย่างคันนี้ เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า นะครับพี่กิ้งเลือกเป็น เอ็กซ์ ศูนย์ ห้า ก็ราคาไม่แพงครับ หลักพัน แล้วก็ช่วยป้องกันความร้อนได้เนี่ยถือว่าใกล้เคียง วี เค Series เลยนะครับ แล้วก็ปิดม่านอีกชั้นหนึ่งเนี่ยผมว่าเย็นสบายแน่นอนนะฮะส่วนฟิล์มข้างนอกก็จะบอกว่าอายุการใช้งานในฟิล์มกรองแสงติดข้างในเนี่ยมัน มันนานกว่าแน่นอนนะครับ แต่ว่าถ้าติดข้างนอกด้วยเนี่ยก็จะบอกว่าก็จะช่วยได้อีกชั้นหนึ่งแล้วฟิล์มกรองแสงที่เป็นแบบนิรภัยติดข้างนอกเนี่ยเขาสามารถช่วยป้องกันเรื่องของสะเก็ดหิน แล้วก็วัสดุวัตถุขนาดเล็ก ถ้าเกิดมันตกกระทบทำให้กระจกแตกร้าวหรือบิ่นกระเทาะได้เนี่ยนะครับฟิล์มตัวนี้ก็สามารถป้องกันได้เพียงแต่อายุการใช้งานก็จะสั้นกว่าฟิล์มที่ติดข้างในนะครับถ้าท่านที่มีงบที่เอ้ยจัดได้ก็สามารถติดทั้งสองชั้นได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าเอ้ยจัดได้แค่ชั้นเดียวก็ติดข้างในก่อน ก็จะใช้งานได้คุ้มค่ากว่านะครับนั่นคือทั้งหมดทั้งมวลที่ผมนำมาฝากในวันนี้กับ Honda CRV ขอบพระคุณพี่กิ้งด้วยนะครับที่ไว้ใจให้ผมดูแลให้นะครับ ก็ Safe Drive กับจันทบุรีครับ ขอบคุณครับ อ้อลืม งบถึงไปวิคูเถอะ Mighty โฟร์ สวัสดีครับ